ภูมิใจไทยฮะ
อืม
หมอหนูบอกว่าเนี่ยมีดีลลับฮ่องกงหรือเปล่าแล้วที่ผ่านมาวันเกิดคุณทักษิณ26เนี่ยโทรศัพท์ไป happy birthday ใช่ไหม แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้หรือเปล่า ลองไปฟังบทสัมภาษณ์กันดูครับ นี่ฮะ ลือมาเยอะ
มันยังไม่เกิดขึ้น
โทรไปอวยพรวันเกิด
เพิ่งไป
จะไปรับที่สนามบินวันที่ 10 สิงหาคมนี้เพราะเคยร่วมงานกันมาก่อน
ตอนนี้บอล การเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็
จริงหรือเปล่า
ยังคงอยู่ใน8 พรรคแล้วถูกไหมครับ
ลองฟังเสียงเต็มๆคุณอนุทินชาญวีรกุลครับ
มี เพื่อไทยมาเป็นมีลืออีกแล้วเหรอ
มีคนที่ไปพรรคเพื่อไทยมีลือหมดค่ะ
<laughs> ผมยังไม่ได้ออกนอกประเทศไปไหนเลยนี่ผมก็อยู่ที่นี่
มีคนต่อสายให้ได้ยินค่ะ
ช่วงนี้ยังไม่มี โปรแกรมเดินทางไปไหนครับ
แล้วมีโทรไป birthday ไหมคะเมื่อวาน
ไม่มีฮะหมายว่าโทรศัพท์ไปไม่มีฮะ
การเมืองไหมคะ ได้ไปรับเขาด้วยค่ะว่าในสมัย
<laughs> มันคนละบทบาทหน้าที่กัน เราส่งกำลังใจมีความปรารถนาดีให้กัน
แกดูอารมณ์ดีเนาะ
แหมอยู่เฉยๆไงไม่ต้องทำอะไรเลยนะที่ผ่านมา หล่อๆไป
หล่อๆไป
คือไม่ว่าจะเป็นดีลไหนนะพี่อู๋
<laughs>
การเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็
ก็มีภูมิใจไทยอยู่ในดีลรัฐบาลหมด
อยู่ในนั้นหมดเลย
8
ทุกดีล ฮะ
แกก็เลยหัวเราะแบบ <laughs> อย่างเงี้ย
เพื่อไทย
ตัวเอกหรือตัวร้ายอะ
ตัวเอกอยู่แล้วเขาเป็นแบบตัวเอกตัวลอยมาแล้วเนี่ยฮะ
ตัวเอกนะ
มิน่าช็อกมิ้นถึงให้11 เต็ม 10
นี่ครับคุณผู้ชมครับถามต่ออีกว่าเนี่ย
ไม่มีอะไร
คุณอนุทิน
ไม่มีครับไม่มี
ได้มีการวิเคราะห์การเมืองหรือเปล่าว่าการกลับมาของคุณทักษิณเนี่ยมันจะส่งผลต่อการเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย
เราก็ยังทำหน้าที่อยู่ในสภา จริงๆนึกว่าวันนี้ก็จะได้
คุณอนุทินบอกไม่ได้วิเคราะห์เพราะเป็นเรื่องส่วนบุคคล เอาแล้วส่วนที่คุณทักษิณเนี่ยเคยเป็นผู้บังคับบัญชาแล้วก็เนี่ย มีความเมตตากับตนมาตลอดเนี่ยให้กำลังใจหรือว่ามีการพูดอะไรชัดไหมพร้อมจะปฏิบัติตามกฎหมายหรือกระบวนการต่างๆเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยนะฮะ คุณอนุทินบอกอ๋อเพราะใครๆเขาก็อยากกลับบ้านกันเท่านั้นแหละ ไม่มีที่ไหนน่าอยู่เท่ากับประเทศไทยหรอกนี่ส่วนการทำงานล่ะระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยอ่ะเป็นยังไง คุณอนุทินบอกหากสิ่งใดเป็นความร่วมมือที่ช่วยเหลือกันสนับสนุนกันได้ภูมิใจไทยก็ยินดี ต่างคนต่างทำหน้าที่บทบาทที่ได้รับมอบหมายพร้อมกับมองว่าสิงหาคมเนี้ยการเลือกนายกรัฐมนตรีน่ะควรจะต้องรีบจบละมันจะเป็นผลดีกับประเทศชาติอีกสักช่วงหนึ่งครับจากคุณอนุทินชาญวีรกุลครับ
ผมว่าอะไรที่มันเป็นความร่วมมือกันตรงไหนจุดไหนที่ ช่วยเหลือกันได้สนับสนุนกันได้หารือกันได้เราก็ยินดีอยู่แล้วเพราะ ใน ความเป็น ความสัมพันธ์ส่วนบุคคลไม่มีใครมีปัญหาอะไรทั้งสิ้นต่างคนต่างทำหน้าที่บทบาทที่ได้รับมอบหมายมานะครับ
คิดว่าการเลือกนายกสิงหานี้จะจบไหมครับ
ควรจะรีบจบ นะครับเพราะว่าประเทศมันจะได้มีความชัดเจน
ส่วนกระแสข่าวว่าคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยไปดีลลับกับคุณทักษิณเพื่อยอมเป็นฝ่ายค้านแล้วก็เป็นเรื่องจริงหรือไม่เนี่ยคุณอนุทินบอกว่าไม่ทราบนะ ไม่ใช่เรื่องของผมด้วยใครจะไปพบหรือไปคุยกับใครก็เป็นเรื่องของคนคนนั้นพรรคนั้นไม่เกี่ยวกับผมครับ
คือภูมิใจไทยอ่ะเขาอยู่ในตำแหน่งที่สบายๆอย่างที่บอกทุกดีลมีภูมิใจไทยหมดจะสังเกตเห็นการตอบคำถามคุณอนุทินอ่ะแกก็สงวนท่าทีตลอดแหละเพราะในทุกดีลมีแกอยู่แกมองตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าเป็นอย่างนั้นนะ เอาสิ่งที่เกิดขึ้นนะมันมีโมเดลที่บอกว่าอาจจับดีลจะเป็นพลังประชารัฐรวมกับเพื่อไทยแต่เพื่อไทยจะต้องแตกกับก้าวไกลและเพื่อไทยจะโดนด่าแล้วการเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อไทยก็จะไม่มีคนเลือกละเพราะว่าประชาชนเสียความรู้สึกเพื่อไทยอาจจะมองเกมแบบนี้นี่ที่เขามองกันนะเพื่อไทยอาจจะมองเกมว่างั้นอันดับ2จัดตั้งแคนดิเดตนายกไม่ได้สวไม่โหวตให้สักที
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นก็ยกให้อันดับ3จัดตั้งและอันดับ3คือภูมิใจไทยถูกไหมภูมิใจไทยจะจัดตั้งรัฐบาลได้ก็ไปดึงเพื่อไทยมา
อืม
เพื่อไทยก็ไม่ได้ขึ้นชื่อว่าหักหลังเพื่อนละเพราะภูมิใจไทยเลือกเพื่อไทยไง
ครับ อืม
เห็นไหมในทุกดีลภูมิใจไทยนี่แบบมาวินอะ
อืม
แล้วก็จะได้เป็นนายกหรือเปล่าเขาบอกนายกจะได้เป็นเพื่อไทยนั่นแหละตามดีลที่เกิดขึ้นหรือไม่ก็เป็นบิ๊กป้อมตามที่กระแสลือกัน
อืม
แต่อีกอันนึงก็คือว่าภูมิใจไทยยังไงก็ได้เก้าอี้รัฐมนตรีเบอร์ต้นๆ
นั่น
เกรด A อะไรแบบนี้ได้แน่ๆเขามองกันอย่างนั้น
เออน่าจะจบไปแล้วฉากที่เราเห็นไปชนช็อกมิ้นกันนะคือมันเป็นภาพหลอก
ค่ะ
คือคุยกันจบเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ